สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะกำลังจะไปกายภาพค่ะ วันที่เจ็ดวันสุดท้ายแล้ว แต่ปุ๊ว่าจะลอง คุยกับหมอดูจะขอกายภาพต่ออีกสักสามวัน เพื่อที่จะให้มันแบบหายดีเลย เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังมีตึงๆนิดหน่อย ถ้าสมมุติว่าปุ๊นอนทับไหล่ซ้าย กลัวว่าถ้าไม่กายภาพต่อเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดปวดขึ้นมาแล้วมันไม่สามารถไปรักษาแบบต่อเนื่องได้ เพราะฉะนั้นก็เอาให้มันแบบดีไปเลย ดีกว่า เดี๋ยวกายภาพเสร็จก็จะลงมาพบหมอ คิดว่าหมอน่าจะยอม เพราะว่าหมอน่ารัก วันนี้อากาศดีนะคะ แดดไม่ค่อยร้อน ช่วงนี้โควิดก็ ท้องถนนก็เงียบๆ ไม่ไม่ค่อยมีรถสักเท่าไหร่ ปุ๊กก็เบื่อแล้วด้วยโควิดเนี่ย แถวบ้านก็มีคนติดโควิดนะคะ แต่ปุ๊กก็ไม่ ไม่ไม่ออกจากบ้าน คือออกก็ขึ้นรถมาโรงพยาบาล กลับไปก็ลงรถเข้าบ้านเลย ไม่ได้สุงสิงอะไรกับใคร จะมีก็ แวะซื้อของกินก็แค่นั้น และที่สำคัญตอนนี้ปุ๊กก็มีเครื่อง พ่นด้วย อยู่ในกระเป๋านี่ พกติดตัวเลย กดปุ่มอย่างนี้ ฆ่าเชื้อ ก็ป้องกันไว้ก่อน ปิดก่อน เดี๋ยวแอลกอฮอล์หมด <laughs> ทำเป็นเล่นนะเนี่ย นัดกายภาพบ่ายสองนี่จะ เหลือยี่สิบนาที พอจะหาที่จอดรถได้ก็ ห้านาทีละ กว่าจะขึ้นอีก ทำเป็นเล่น ตอนนี้ปุ๊กก็ ถ้า แขนหายดีแล้วก็จะต้องรีบเร่ง ออกกำลังกายเพื่อที่จะลดน้ำหนักให้ลงสามโลให้เร็วที่สุด แล้วก็ <coughs> พรุ่งนี้ ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนจะไปพบหมอเบาหวานด้วย ก็เอาให้มันเป็นเรื่องๆไป ดูเหมือนขี้โรคเนาะ ไม่ดีเลยอะตั้งแต่เป็นโควิดเนี่ย ร่างกายปูรวนไปหมดเลย ถ้าขืนเป็นอีกรอบนี่ปูว่าปูไม่รอดแน่ ภาวนาเลยอะว่าอย่าให้เป็น เพราะว่าตอนนี้ปูก็ ไม่เจอใครเลยอะ ไม่ยอมไปหาใครทั้งนั้น นอกจากว่า บางทีมีคนมาหาเราที่บ้าน จริงๆเราไม่อยากให้ใครมาหาเลย เอาจริงๆ ไม่อยากรู้จัก ไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้นตอนเนี้ย กลัวขยาดไปหมด ถึงจะใส่แมสมันก็เหอะ มันก็สามารถติดกันได้เนาะ ถ้าใกล้ชิดกันนะ สาเหตุที่จะเอาน้ำหนักลงก็จะดูด้วยว่าหน้าเนี่ยจะหายบวมไหม ถ้ายังไม่หายบวมเนี่ยปูว่าปูต้องมีอะไรผิดปกติสักอย่างแล้วแหละ หน้าบวมมาก บวมแบบ คนทักอะ ทุกคนเห็นหน้าปูจะเอ้ยทำอะไรมาหน้าบวมอ้วนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่จังหวะมันอ้วนด้วยอ้วนสามโล แต่ก็ จริงๆแล้วอะตอนอ้วนหน้ามันก็ไม่บวมแบบนี้นะ เพราะปกติปูจะเป็นคนหน้าเล็ก แต่ถามว่าหน้าอ้วนเนี่ยก็ชอบนะ ตุ้ยนุ้ยดีแต่ว่ามันมันบวมไปอะ รับบทได้ จริงๆถ้าไม่ติดยาเบาหวาน ตอนเย็นเนี่ยปูก็ว่าจะอดอาหารเย็นแล้วนะเนี่ย จะได้ผอมไวหน่อย นี่ว่าเรามียากินแล้วก็อดอาหารไม่ได้ แย่เลย ถึงแล้ว ก็ขับรถมาแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที น่าจะทันแหละเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีกว่าจะขึ้นลิฟต์ มันสำคัญตรงที่หาที่จอดรถเนี่ยแหละ ตอนนี้โรงพยาบาลเป็นอะไรที่ คนเยอะมาก ไม่มีที่ให้เราเลยอ่ะ ไม่มีแล้วนี่ไง ฟุกฟุก มีที่ว่างที่หนึ่ง ตรงไหนแทรกได้ก็ต้องแทรกก่อนแหละ อึ๊บ ทีเดียว โอเค